Operation Abilene was one of the bloodiest battles of the Vietnam War.
Everybody down!
An entire company nearly wiped out.
We are taking fire!
Prayed for a miracle. One came. His name is Pitts.
Pitts saved lives, not soldiers.
I never seen lost men like that. Pitsenbarger comes down that wire and saves men he never even knew.
Sounds like a suicide mission.
Suicide is hopeless. What Pitsenbarger did was valor.
I kept telling him to get out, but he wouldn't go.
He was there to save lives, and that's what he was doing.
But what we don't do is what haunts us.
Getting that medal for Pitts, for the men I lost, might be the only decent thing.
Sacrifices of the fallen will never be forgotten.
TheLastFull Measure วีรบุรุษโลกไม่จำ ประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือน ความจริงที่ถูกปกปิด และวีรบุรุษที่โลกไม่จำ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเราจะรวมพลังกันทวงความกล้าหาญของพวกเขากลับคืนมา สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะมาพูดถึงวีรบุรุษในสงครามเวียดนามของกองทัพอากาศสหรัฐในระหว่างสงครามเวียดนามปี 1966 กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูใน YouTube กด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วก็ Get Ready ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายลำนี้กันได้เลย
Sacrifices of the fallen will never be forgotten.
โดยในครั้งนี้เซบาสเตียน สแตนจะสลัดคราบบักกี้บาร์นส์หรือ Winter Soldier นำทัพ Dream Team นักแสดงอันได้แก่แซมูเอล แอล แจ็กสัน คริสโตเฟอร์ พลัมเมอร์ เจเรมี เออร์วิน เอ็ด แฮร์ริส วิลเลียม เฮิร์ต และโคดี้ วอลเกอร์ มาทำภารกิจกู้เกียรติยศนายทหารพลร่มผู้เสียสละชีพเพื่อรักษาอีก 60 ชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย จากปฏิบัติการจู่โจมในสงครามเวียดนามปี 1966 ในภาพยนตร์ที่สร้างจากเหตุการณ์จริงของสงครามเวียดนาม TheLastFullMeasure วีรบุรุษโลกไม่จำ โดยตัวหนังนั้นจะเป็นเรื่องราวของความพยายามที่จะพิสูจน์วีรกรรมของเหล่าทหารหาญในสงคราม เพื่อขอพิจารณาเลื่อนระดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จาก Air Force Cross หรือเหรียญกล้าหาญลำดับชั้นที่ 2 เป็น Medal of Honor หรือเหรียญเกียรติยศลำดับสูงสุด เพื่อเป็นการสดุดีให้กับพลร่มกู้ภัยทางอากาศ หรือ Parachute Jumper สังกัดกองทัพอากาศสหรัฐที่มีชื่อว่าวิลเลียม เฮช พิตเซนบาร์เกอร์ โดยเขานั้นได้เสียสละชีวิตของตนเอง เพื่อช่วยเหลือเพื่อนทหารมากกว่า 60 นาย ระหว่างภารกิจช่วยเหลือในสงครามเวียดนาม เมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 1966 โดยวิลเลียม เอส พิตเซนบาเกอร์ที่รับบทโดยเจเรมี่ เออร์วินเป็นหน่วยพลร่มสังกัดกองทัพอากาศสหรัฐ เมื่อพิเซนบาเกอร์ได้รับโอกาสให้อพยพกลับทางเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายที่กำลังถูกระดมยิงอย่างหนักจากข้าศึกแต่เขานั้นก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่การรบต่อไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อนทหารในกองพลทหารราบที่หนึ่งโดยตัวหนังนะครับผมจะเล่าเรื่องแบบตัดสลับไปมาระหว่างเหตุการณ์ในสงครามกับการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆประกอบกับเพื่อนทหารที่เป็นประจักษ์พยานผู้ร่วมเหตุการณ์ที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อขอพิจารณาเลื่อนระดับเหรียญกล้าหาญดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่สกอตต์ ฮัฟแมนรับบทโดยเซบาสเตียน สแตนซึ่งเกิดขึ้นในอีก30 ปีให้หลังซึ่งเป็นช่วงที่สงครามเวียดนามนั้นสิ้นสุดลงไปแล้วโดยเขานั้นยังช่วยรักษาและต่อลมหายใจให้กับเพื่อนทหารหาญอีก60 ชีวิตจนสุดท้ายสงครามครั้งนั้นก็หลงเหลือไว้เพียงแค่ร่างอันไร้วิญญาณของเขาและความยุติธรรมที่ถูกเพิกเฉย ถึงแม้นะครับผมจะใช้เวลานานถึง30 ปีแต่วันนี้ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยเมื่ออดีตสหายเพื่อนร่วมรบลุกขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากทนายของกระทรวงกลาโหมนามว่าสกอตต์ ฮัฟแมนเพื่อเสนอชื่อวิลเลียม เอส พิเซนบาเกอร์รับเหรียญเกียรติยศ Medal of Honor เชิดชูความกล้าหาญชั้นสูงสุดของประเทศและนั่นก็ได้นำมาสู่จุดเริ่มต้นของการหาความจริงจากครอบครัวของวีรบุรุษและทหารผ่านศึกคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อทวงความกล้าหาญแด่ฮีโร่ที่โลกลืม โดยมีการสืบสวนเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเพื่อยืนยันว่าเหตุการณ์ของวิลเลียม พิเซนบาเกอร์นั้นเป็นความจริงรวมทั้งเปิดโปงความลับบางอย่างโดยชื่อหนังเรื่องนี้นะครับผมมีที่มาจากส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์เกตติสเบิร์กหรือ Gettysburg Address ซึ่งสุนทรพจน์เกตติสเบิร์กนั้นเป็นหนึ่งในสุนทรพจน์ที่โด่งดังที่สุดชิ้นหนึ่งของชาวอเมริกันเพราะสุนทรพจน์เกตติสเบิร์กนั้นถูกกล่าวขึ้นโดยอดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นผู้ยิ่งใหญ่เพื่อสดุดีให้กับเหล่าทหารหาญที่เสียชีวิตในสมรภูมิเกตติสเบิร์กช่วงสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้โดย The Last Measure นั้นน่าจะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่ซึ่งมันก็หมายถึงชีวิตนั่นเอง และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่เราได้มาแนะนำกันในวันนี้กับ The Last Full Measure วีรบุรุษโลกไม่จำถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel กันด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราก่อนใครสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอย่างไรโปรดกดติดตามเอาไว้ให้ดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Suicide is hopeless. Pitsenbarger.
Everybody down!
An entire company nearly wiped out.
We are taking fire!
Prayed for a miracle. One came. His name is Pitts.
Pitt saved lives.
Life for a life. I need to finish this.
Give praise as this young man assures that the sacrifices of the fallen will never be forgotten.
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลุงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ